1,000 บาทนะคะ ได้แก่บ้านหนองกงค่ะ นักกีฬาจากบ้านหนองกงนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะ เงินรางวัล 2,000 บาทนะคะ ได้แก่บ้านตะตึงทะไหงค่ะ หมู่ 5 ค่ะ ตะตึงทะไหงนะคะ ตะตึงทะไหงนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ค่ะ บ้านศรีนรงค์หมู่ 17 ค่ะ ท่านนายกมอบแล้วนะคะ ต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศค่ะ ฟุตบอลอาวุโสชาย ได้แก่ บ้านโคกกระเพอค่ะ หมู่ 8 ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย ได้รับเงินรางวัล 7,000 บาทนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เรียนเชิญท่านนายกอยู่ได้มอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมก่อนนะคะ ค่ะ ถ่ายภาพเป็นที่เรียบร้อยนะคะวัด ศรีสวัยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เป็นผู้เล่นจาก บ้านหลักวอค่ะ โคกกระเพอค่ะ โอ้โห เราจะดูลุ้นว่าทุกท่านจำได้หรือเปล่านะคะ เมืองจระเข้ใช่ไหมคะ เมืองชาละวัน บ้านโคกกระเพอค่ะ ค่ะ ท่านนายกอยู่ต่อนะคะ อีกสักหนึ่งรางวัลนะคะ 3 นักกีฬาจากบ้านตะตึงทะไหงค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 2 นักกีฬาจากบ้านหลักวอค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 1 และนักกีฬาจากบ้านโคกกระเพอค่ะ รางวัลชนะเลิศ เรียนเชิญนักกีฬาค่ะ ที่แท่นของท่านเลยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ มาเป็นทีมได้เลยนะคะ เพื่อนจะได้ไม่เหงา แมตช์หยุดโลกที่เพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันมากๆเลยนะคะสำหรับ ฟุตบอลคู่นี้นะคะ ค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ เงินรางวัล 2,000 บาทได้แก่บ้านสโหนหมู่ 13 ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ เงินรางวัล 4,000 บาทได้แก่บ้านตะตึงทะไหงค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นะคะ เงินรางวัล 8,000 บาทได้แก่นักกีฬาจากบ้านหลักวอค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรุ่นประชาชนทั่วไปชายค่ะ เงินรางวัล 1,500 บาท ผู้ครอบครองถ้วยได้แก่บ้าน เงินรางวัล 15,000 บาทค่ะแม่ ว่าจะแฮปไว้เองซะหน่อยนึงก็ไม่ได้นะคะ เงินรางวัล 15,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศนะคะ ได้แก่บ้าน อะไรคะบ้า โคกกระเพอค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับแชมป์ปีนี้นะคะ ภาพสัก3ช็อตก็พอนะคะที่ ภาพแห่งความประทับใจนะคะ เพื่อที่ลำดับต่อไปท่านประธานนะคะ จะได้กล่าวให้โอวาทกับพวกเรานะคะ ก่อนที่จะปิดการแข่งขันเป็นลำดับต่อไป
มองกล้องค่ะ มองกล้อง ยกเรียบร้อยค่ะ